สวัสดีค่ะคลิปนี้นะคะ แม่ปุ๋ยพาหนูยิ้มหนูแย้มมาทำเสื้อคริสต์มาสนะคะ ที่ร้าน Pimtee ค่ะ ห้างเซ็นทรัลเชียงใหม่นะคะ ชั้น 4 นะคะทุกคนชั้น 4 นะ ถึงแล้วนะคะ ร้าน Pimtee อยู่ตรงนี้หาง่ายนะคะ อยู่ตรงที่ทางเดินขึ้นลงบันไดช่วงตรงกลางของห้างเลยนะคะ ตกแต่งเป็นธีมคริสต์มาสแล้วนะคะ และนี่เลยค่ะ เรามีเฟกคริสต์มาสด้วยนะคะ ทุกคนดูสิ เป็นแบบกากเพชรนะคะ เดี๋ยวจะให้หนูยิ้มหนูแย้มลองติดดูนะคะ นี่เลย เห็นชัดเจนเลยนะคะ เดินทางนี้ก็เห็น เดินทางนู้นก็เห็นค่ะ หรือเดินทางนี้ก็เห็นนะคะ หนูยิ้มหนูแย้ม เลือกไซส์เสื้อเลยค่ะ
ยิ้มแย้มเลยไซส์อะไร
หนูยิ้มหนูแย้มเลือกสีอะไรคะ
สีขาวค่ะ
สีขาวไซส์อะไรเอ่ย
ไซส์ XL
XL โอเค ตอนนี้นะคะเราได้เสื้อแล้วนะคะ ทั้งหนูยิ้มแล้วก็หนูแย้มเลย ต่อไปเราก็ต้องมาเลือกเฟกนะคะ ก็ต้องเป็นธีมคริสต์มาสว้าว ทุกคน มันเป็นเฟกพิเศษนะคะ เป็นเฟกแบบเป็นกากเพชรนะ นี่ เม็ดเม็ดจุดๆนี้คือกากเพชรนะคะ ขนมปังขิงน้องน่ารักมาก มีแบบนี้ด้วยนะ อันนี้เป็นลายเดิมจากปีที่แล้วนะคะ เวลาทำเสื้อออกมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลยนะทุกคน นี่เหมือนของหนูยิ้มหนูแย้มเลยค่ะ ลองหยิบบางดูค่ะ อุ้ยหนูยิ้ม อันนี้น่ารักแม่ปุ๋ยชอบ น่ารัก อุ้ยนี่เป็นขาวไป อุ้ยอันนี้น่ารัก อุ้ย อุ้ยกวางเรนเดียร์ก็น่ารัก นอกจากเฟกพิเศษนะคะ ที่มันเป็นกากเพชรของแม่ปุ๋ยนะคะ ยังมีเฟกปัก นี่ เฟกปักแบบนี้นะคะ มีให้เลือก 20 ลายเลยนะทุกคนเนี่ย ติดออกมาแล้วเหมือนเสื้อหนูยิ้มหนูแย้มใส่เลยนะคะ เนี่ยวิ้งวิ้งเลย เนี่ยดูสิดูสิวิ้งวิ้งแบบนี้เลย
อุ้ยนี่น่ารัก
แล้วมีอันใหญ่ด้วยนะ อยากจะโชว์ ข้างใต้เดี๋ยวจะไปถ่ายให้ข้างหน้าให้ดูนะคะ แล้วก็มีแบบเป็นกากเพชรด้วย กากเพชรเนี่ยต้องดูเสื้อพ่อบอม เป็นเฟกแบบว่า เป็นเพชรด้วย เป็นแผ่นเฟกด้วย เนี่ยมีทั้งเพชรแล้วก็มีทั้งรูปภาพอย่างนี้นะคะ สวยมาก
ไม่ทำแบบ
หนูแย้มแม่ปุ๋ยเจอกวางแล้ว หนูแย้มแม่ปุ๋ยเจอกวางหนูแย้มตามหากวางใช่กวางนี่ไหม อุ้ยหนูยิ้มอย่างนี้ก็น่ารักแล้วนะ อุ้ยของหนูแย้มนี่น่ารักอะช่างคิดอะ เป็นกล่องของขวัญห้อยลงไปอย่างนี้เลย เสร็จหรือยังคะเสร็จหรือยังคะของหนูแย้มเสร็จแล้วเหรอคะ โอเคหนูแย้มเสร็จแล้ว ออกแบบเสร็จแล้วนะคะ ก็เรียกพี่พนักงานได้เลยพี่พนักงานเขาจะเอาไปปั๊มนะคะ เสร็จแล้วค่ะ หนูแย้มติดเพิ่มนะคะ จะใส่ชื่อด้วยเฟกเพชรนะคะ
จัดเรียงตามใจชอบเลยนะครับ อยากได้แบบไหนขยับได้หมดเลย
หนูแย้มวางเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งเฟกกากเพชร เฟกเพชรด้วยนะคะ นี่เลย เสร็จแล้วก็รอปั๊มได้เลยค่ะ
ปั๊มเสร็จ ก็มาเป่าให้เย็น เมื่อเป่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็มาดึงกันเลย จะออกแบบนี้เลย สวยไหม นี่ดูดาวสิ สวยมากระยิบระยับ นี่ดูเป็นเฟก glitter สวยมาก
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน สวยมาก นี่เป็นกากเพชร เดี๋ยวไปโชว์หนูแย้มดีกว่า สวยมาก นี่ทุกคน สวยมาก เดี๋ยวไปดูของหนูยิ้มกันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะของหนูยิ้มค่ะ หนูยิ้มจะไม่ใส่ชื่อนะคะ จะใส่เป็น Xmas ค่ะ เป็นคริสต์มาสนะคะ แต่ยังคงใส่กากเพชรเหมือนเดิมจ้า รอเวลาค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ดูสิทุกคน เนี่ย เป็นกากเพชรเลย
glitter นะ
วิบวับวิบวับเลยค่ะ ราคาน่ารักมากเลย เอาเทียบกับตัวดู ว้าว
ทั้งหมดนี้ประมาณ 200 บาท
น่ารักมากเลย
เสื้อตัว100เดียว
เนี่ยสวยแบบนี้แหละ หนูยิ้มกับหนูแย้มเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ไปงานคริสต์มาสนะคะ
เสื้อ 100 ค่าเฟกรวมแล้ว
เอาสองคนคนสองโชว์สองคนสองคนดุกดิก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  สำหรับใครนะคะที่อยากจะมาออกแบบเสื้อ ไม่จำเป็นต้องเทศกาลคริสต์มาสนะคะ เทศกาลไหนหรือโอกาสไหนหรือจะมาออกแบบเฉยๆก็ได้นะคะ มาได้Pimtee นะคะ อยู่ตรงข้ามกับร้านบูธนะคะ นี่คือร้านบูธนะคะ เสร็จแล้วตรงนี้นะคะคือไอศครีมมินิเมลนะคะ เป็นไอศครีมเม็ดจิ๋วนะคะ มาออกแบบได้นะคะ งั้นสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย